เอาถุงพลาสติกไปคลุมหัวคนจนกระทั่งว่าหายใจไม่ออกตายไปเนี่ยก็คงจะทรมานเยอะเลยนะโยม ก็น่าสงสารคนถูกกระทำแล้วก็สงสารใจของคนที่ทำด้วยนะว่าใจคงจะ ไม่ดีมากๆเลยทีเดียว นะก็นึกถึงภาพที่ไปกวาดขยะนะตอนที่ฝนตกๆเนี่ยอาตมาก็ใช้ถุงคลุมเหมือนกัน นะเพราะว่าต้องรีบกวาดไม่งั้นเดี๋ยวโยมเดินมาตรงนี้เหยียบใบไม้ลื่นล้มหงายท้องหัวฟาดพื้นมาก็จะลำบากเหมือนกันก็ต้องรีบทำตอนที่ฝนตก ตอนถุงคลุมหัวเนี่ยอาตมาก็เคยแกล้งๆนึกเหมือนกันนะว่าแล้วถ้ามันคลุมลงมาถึงคอ แล้วมีคนบีบคอไว้หายใจไม่ออกเนี่ยคงจะแบบหายใจแล้วถุงมันก็แบบหุบเข้าไปบุบบิบบุบบิบจนกระทั่งแบบตายนี่น่าจะทรมานเยอะเลยทีเดียว โยมช่วงนี้เวลาพอมีข่าว นะข่าวของคนเอาถุงไปคลุมหัวกันแล้วก็เสียชีวิตไปตายไปนะโยมเวลาได้ข่าวแบบเนี้ยอยากให้เราเอาใจไปไว้ตรงที่ว่า สงสาร นะคนที่ถูกกระทำก็น่าสงสาร นะถึงเขาจะเสพยาค้ายาก็ตามทีถึงเขาจะเคยค้ายาแล้วไปทำให้ลูกบ้านนั่นหลานบ้านนี่ติดยาอะไรก็ตามที ก็เอาเป็นว่ามันก็เป็นกรรมของเขานะเป็นกรรมแล้วกฎหมายก็จัดการกันไปตามกฎหมายแต่ตอนนี้มีเหตุการณ์แบบนี้เอาใจวางไว้ที่ว่า สงสารมันนะสงสารเขาสงสารพ่อแม่เขาสงสารคนนู้นคนนี้ ก็น่าเห็นใจกันนะแต่ก็เป็นกรรมของเขาแหละ นะก็เป็นกรรมแหละ เอาใจวางไว้ลักษณะแบบนี้โยมอย่าไปรู้สึกว่าแหมสะใจตายซะได้ก็ดีตายซะได้ก็ดี แหมไอ้คนทำนะนี่ก็เป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะแล้วไปทำแบบนี้นะ ดูซิว่าดูแล้วดูซิว่ามันจะรอดพ้นกฎหมายไหม นะคงจะมีการอุ้มกันอีกแหละงานนี้ประเทศไทยมันก็เป็นแบบนี้แหละโยมถ้าเอาใจไปวางไว้แบบเนี้ยใจเรามันจะเศร้าหมองใจเรามันจะเป็นทุกข์และใจมันก็จะคิดลบลบลบด้วยคำว่าบวกเนี่ย ก็คือไปบวกเอาเรื่องนั้นมาก็เรื่องนั้นก็แบบนั้นเรื่องนี้ก็แบบนี้ก็ดูสิเห็นกฎหมายเป็นธรรมซะที่ไหน ก็ใจมันก็จะคิดลบลบลบมันก็ไปเอาเรื่องนู้นเรื่องนี้มาบวกคือจริงอยู่เหตุการณ์ถ้ามันจะเกิดขึ้นจริง มันเกิดขึ้นจริงๆก็ตามทีแต่ว่าหน้าที่ของเราเนี่ยโยมวันนี้ ทำเท่าที่เราทำได้แต่สิ่งที่ทำได้ง่ายและทำได้ใกล้ตัวเราที่สุดก็คือ การที่รักษาใจไว้นะพระพุทธเจ้าสอนถึงเรื่องของการรักษาใจเพราะเวลาของชีวิตมนุษย์เนี่ยมีน้อยมาก รักษาใจไว้ นะคือตามกฎหมายก็ว่ากันไปตามกฎหมายเหตุการณ์มันจะเกิดอะไรก็ตามทีก็เป็นไปตามเหตุการณ์ แต่ว่าเอาใจของเราไว้ว่าใจของเราจะต้องสงบใจของเราจะต้องวางใจไว้ที่ความเห็นอกเห็นใจไม่อนุโมทนาบาป ทำอย่างนี้ก็ดีแล้ว นะศาลเตี้ยไปซะเลย นะคดโกงอย่างนี้ก็ดีแล้ว นะเงินเดือนพอกินซะที่ไหนตำรวจอะไรประมาณนี้นะถ้าคนไปคิดแบบนี้โยมใจมันลบลบลบไม่ดีไม่ดี นะเงินเดือนเขาก็จัดสรรมาพอสมควรแล้วหน้าที่การงานทุกคนก็ต้องมีก็ต้องทำกันไป แต่ว่าเราเป็นผู้เสพสื่อเป็นผู้ เสพข่าวก็วางใจไว้ว่าก็เห็นใจ นะสงสารด้วยกันทั้งหมดแหละ นะทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเองก็รับกรรมกันไปแม้จะไม่ติดคุกวันนี้ ก็ต้องตกนรกทั้งเป็นในอนาคตก็ต้องตกนรกเพราะหนีกฎแห่งกรรมไม่พ้นสิ่งที่ยุติธรรมเสมอ นะกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมออะไรอย่างเงี้ยก็นึกก็พิจารณาไปให้เข้ากับธรรมะ ฉะนั้นโยมเนี่ยถุงพลาสติกเวลาบิณฑบาตมา อาตมาเสร็จเรียบร้อยอาตมาก็จะมามัดเป็นปั้นๆแบบนี้เอาไว้ใช้งานอย่างอื่นต่อ นะเก็บไว้เต็มไปหมด นะแต่เก็บไว้ไม่นานเวลาพอรู้สึกว่าเก่าเกินไปแล้วก็ต้อง นะต้องนำไปให้โยมเขานำไปขาย นะก็เห็นถุงพลาสติกแล้วก็นึกสงสารอย่าอนุโมทนาบาปนะโยมอย่าไปชื่นใจกับการตายของคนที่เรารู้สึกว่าเขาไม่ดีอย่าไปอนุโมทนากับอะไรที่มันไม่ดี นะให้รู้สึกชื่นใจดีใจกับความดีที่ใจของเราแตะใจไว้ในส่วนของความเมตตาไว้ นะขอให้ทุกท่านได้สรรเสริญคำสอนของพระพุทธเจ้าน้อมนำมาปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ร่วมกัน เห็นถุงก็รู้สึก เห็นใจ ขอเจริญพร ตำรวจดีๆยังมีอยู่เยอะนะโยม